ซื้อแม่เอ้ย
ทุกคนจักละซื้อตัว
ซื้อมาพริกด้วยไม่ได้มาพริกตำเมื่อคืนนี้
เออหมกพริก
ไม่ได้เอ็ดกินเลย สิบบาท มาพริกอันนี้เจ้าคืออันดำแท้เอ้ย เลยคะ มันของเก้าจ้ะ
เพ้อกัปตันมาแล้วบ่
เอาแล้ว
กัปตันไปลำปาง
ยังยัง
ไม่เลยเข้ามา
แล้วงานพบอันปิงปองคุณละมั้ง
พอที่เข้าไป เพ้อบินตก
มันไปทำข้าวปิงปองอันถูกถูกฆ่า
เขาเขาออกจะดังเนาะ
ถูกฆ่าแล้วก็เอาไปหมกป่านั่นเด้
ฆ่าหมกป่าไง อืมฝังดินอีกต่างหาก
ปิงปอง
อืม
ว่าเป็นตาย่าน
เอาหึง เนาะเอ้ยเนาะ
เอฟซีติดตามข่าว
บาท
คอยบัติดตามในเรื่องค่าเหลียวฮะ
อันนี้ถุงจักบาทค่ะดิ
ชาวบ้าน อะไร
ฮะ
ปิงปอง
น้องปิงปองอยู่ลำปาง
ที่ไปคู่กับน้องไอ้นั่นน่ะ
น้องเบ้น
เออ แล้วก็เอาลวง
บ่
วัยรุ่น
ไปฆ่า
วัยรุ่น
โอ้โหกี่อายุเท่าไหร่
นี่แหละเนาะ สิบเจ็ดสิบแปดน้องปิงปอง
ประมาณนั้น
โอ้ยเฮาระวังไว้ได้เนาะย่าน
ไม่รู้ว่าฆ่ากันสาเหตุ
ลูกพ่อก็เลยไม่ได้ออกจากเรือนเลย
โอ้ยบ่
แต่ยานเนาะ
เอาอะไรอีกโอ้ยายยายดูสิ
ค่อยเอาไป
โอ้ยพี่น้องยายซื้อจนหิ้วเซนะปลาร้าก็
อ่ะ หิวใส่โอ้ยหิวใส่
เอ้ยเซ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 ดูดู ยายวันไหนจะไปซ่อนนะโทรมาบอกเลยนะ
ซ่อนไหนคะ
ซ่อนห้วยอ่ะเลย
โอ้ยน้ำขุ่นปิงหลาย
โอ้ไม่ได้ไปแล้วพี่น้องยายบอกปิงหลายนะ
บ่ซ่อน อืม ปิงหลายจะไม่ต้องไปซ่อนได้
จ้าจ้า
มึงผักก่อนผักอะไรวะทำไมมันอร่อยแท้วะ
สารพัด
ต้อมกินส้มตำบ่
ฮะ
กินส้มตำคือมือบ่ ฮะ ช่างพงคือคือแถหัว
อัน เมื่ออันเมื่อเยี่ยมปูเท้าเมื่อเยี่ยมปูเท้าผัดเพิ่นผัดเส
โอ้
อยู่ยาวเป็นอาทิตย์
บ่
เอาสามถุงเลยค่อยบอกนี่นะจ้า
เดี๋ยวดูเชือกผ้าก่อนวะ
มีแล้ว
อุ้ย
ลวดลายหลายสีเอารถยาย
บางวะ
จากบ้านเลย
เลือกดูเสื้อกันนะราคาถูก ยาว ยังคือเป็นจังซี่
เอามาโซนเฮาเผลอ อ่าสวัสดีค่ะ ที่นี่ก็เจอแล้ว
สวัสดีค่ะ เลือกดูไปใส่ซิ่งอุ้ย
อืมเตางอยก็เจอ
อุ้ยเอาเอาขึ้นมา
อ่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขึ้นมาเอาขึ้นมา
นุ่ม
จ้ามาขายอยู่นี่บ่
หนูก็เพิ่งมาค่ะแม่
บ่
ปกติหนูก็หุ่นบุละเตางงเตางอย
ประจำบ่
แกงนาง
เบิ่งดูส่งตัวนี้
สวย
ยืดบ่ตัวนี้ตัวนี้
ยืดสิ นี่ไงยืดตามตัว
ยืดแรงไหมเอาตัวหนึ่งเอาตัวเนี้ยเอาตัวเนี้ย
นี้ใช่ไหม
ค่อยมันฮ้อนได้บัดเนี่ย อันนี้ได้ยืดอยู่บ่
อันนี้ก็ยืด
เบิ่งแม่ไปใส่ค่อยซื้อไป
เนี่ย ยืดตามตัวค่ะ
โอ้โหคือซิ่งแท้วะ
ยืดตามตัว
ค่อยใส่ได้อยู่บ่
ได้ มันจะเป็นรับรูปถ้าแม่ใส่ไปมันก็เป็นรับรูปไง
โอเคเอาเลย สองตัวตัวเท่าไหร่วะ
สามตัวห้าสิบแม่เอาอีกตัวไหม
สามตัวห้าสิบ
เนี่ยสี
เดี๋ยวหาก่อน
สีม่วงก็สวย
สีม่วงไม่เอาอ่ะ
นะ นะฮือเลยค่ะฮือเลยค่ะ
อ่าเราก็ยังเราก็ยังเกาะติดยายรองอยู่นะพี่น้องนะกำลังเลือกเสื้อที่มันเซ็กซี่นะ นี่
อันนี้ลมค่อยอยู่บ่วะ
ลองสวมดูไหมยาย
ลมค่อยโอ้โหไปนี่ต้องซักขนาด
น่าจะใส่ได้นะ
น่าจะใส่ลายเหมือนกัน
ใส่ได้ป่ะเอ้ย
ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเป็นซิปหลังด้วย คุณแม่สวมเข้าไปก็รูดซิปขึ้นข้างหลังนะ
ยายยายถ้ามันใส่ไม่ได้ก็เราก็ปล่อยซิป
เออ
นี่ไง
เลย
ปล่อยซิบเลย
เออใช่ใช่
เห็นนมชิวะ <laughs> นมยานเว้ย ไม่เอาหรอกสีนั่นบ่มัก
ที่ดูดูนี่ค่อยใส่ไม่ได้สักอันเลยนะยาย
โอ้นี่ต้อมนี่นี่เอาไปใส่นอน
มันร้อนนะยายเอ้ย
ใส่แล้วก็นอนนะ โอ้ชิงทว่าอันนี้ อันนี้ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่า
เป็นยืดพวกนี้นะแม่โฟมเป็นผ้ายืด
ค่อยก็เขาเบิ่งก็เบิ่งเลย
ว้าว
ป่าผู้เจ้าซื้อได้
ค่ะชมเลยชมเลย
อันนี้ก็สวยเนาะ
ยายเอาเอวลอยไหม
อ่ะลอยโพด
ตัวนี้น่ะสวยมาก
เฮ้ยตมมันสีเหลืองนี่คักแท้
หักได้เนาะ
เอาเบิ่งหน่อย
ไหนดูดิยาย
ค่อยใช้ได้อยู่มันบ่ได้ยืดว่ะ ยืดอยู่บ่ สีเหลืองนะแม่คะมาเบิ่งดู
มาเบิ่งให้แม่ไอ้สิ
อืมไม่มีเงินอะไม่มีเงินเลยซื้อเสื้อราคาถูก
มือสองมือแปด ตัวนี้มันหลุดแล้ว
โอ้กูคือหนักแท้วะเออ
เอาวางวาง
แม่เอาปาดไหลไหมแม่
ฮะ
โอ้ปาดไหลแม่แม่ว่ะ
โอ้โห เจ้ากระได
เอาหาให้แม่แล้วแม่จะ
ปาดก็ปาดหมดบ่
ไม่สีเหลืองนี่เป็นยังไงคะ
ยายนั่นน่ะเห็นทั้งพวงเลยเด้อนั่นนะ
เห็นนมงี้
ไม่เห็น
บ่บ่สีเหลืองนี่เบิ่งนู่นนี่
ได้ทองได้ลูกได้อันจะเออ แล้วว่าจะซื้ออัน
ได้แค่กันได้แล้ว
เราว่าซื้อพริกเลยเราว่าจะตำบักหุ่งหวานเลยได้พอหอมมาพริกแล้ว
พึ่งมึงดู
แต่ว่าเมื่อคืนอันนี้ก็โล
ค่อยใช้ได้อยู่บ่วะ
แม่ใส่ไม่ได้แล้วมัน
ห้า
มัน
ค่อยอ้วนเนาะมันไม่ยืดเนาะโอเคเดี๋ยวหาตัวใหม่
เนี่ยกันบอกว่ากระป๋องกันไม่จะนุ่ง งามคำจะได้ก็ชู
เด็กไม่ดี
โอ้ยกระโปรงหันงามบ่ต้องออกเลยพอดีเจ้าน่ะน่ะ
ใส่เลกกิ้งเข้าไปแล้วสวยเลย
ใช่ช่วยได้นั่นน่ะอีหลีป้าอีนายน่ะบ่จักเชื่องามว่ะเนาะ
สไตล์ใครสไตล์มัน
ค่อยใช้ได้บ่ค่อยละเอาเบิ่ง
ได้เพราะมันเป็นผ้ายืด
อุ้ยใช้แบบไหนวะคุณนายเอ้ย
โอ้ยคักในช่วงตัวนั้น ก็สวมลงไปแล้วค่อยใส่แขนทีหลัง
แล้วแล้วบ้ามันเดชะ
หืม
<laughs> หัวเราะเสื้อก็ด้วย
แม่ก็สวมลงไปก่อนใช่ไหม แล้วทีนี้พอแม่นั่นแม่ก็สอดนี่เข้าไปแบบนี้
เออ ไหนเจ้าชวมมึงดูชวมโลดแสดงนะต้องแสดงให้ยายเบิ่ง <laughs> อ่าคักขนาดเอ้าคือเฮ็ดจังซั่นวะเฮ้ยแม่นบ่เท้า
โอ้ยโง่หดไหลคลิปคุณเนาะ
โอ้ยอีนายนี่ก็ยังขนาดเจ้ายังแน่นวะค่อยสิบ่แน่นบ่
ฮะ
เจ้าโตโตน้อยกว่าค่อยไหม
นี่ไง
โอ้
มันก็ใส่แบบนี้
เพราะแต่ว่ามันยืดเนาะ
โอ้ยเราก็อยากไปผู้หญิงหลาย ใส่แบบนี้ไง
โอ้โห
เนี่ย แต่ว่ามันแค่ตรงนี้ไง
ตอมตอมตอม
แค่ตรงนี้
เบิกแน่นี่ยายสิเอานี่
โอ้ยมีออก
<laughs>
มันก็แค่ตรงนี้ไง
นี่นี่ เอฟ ซี ค่ะนี่ยายจะซื้อเสื้อตัวนี้ว่าไงอะ <laughs> โอ้ตายแล้วขนาดแม่ค้าตัวน้อยมันยังคับเลยค่อยมันสิบ่คับอืดๆใช่บ่อืมเจ้าก็ได้
อืมแล้วมันเจอโลดมันเห็น คนดูไปย่างอึงอ่าง
คือสิบ่ได้ดอกยายตัวนั้นน่ะ
ใจจนว่าโอ้ยแล้วมันไม่ได้ขายพร้อม
ยายละอันนี้นะ
อย่าตีเดียวได้เสย
ร้อยเดียว
เฮ้ยบุญเมื่อใดว่ามาเต้นหมอลำซิ่ง
เดี๋ยวลองนี่ วันที่เก้าเอ็ดมาเลยเฮ้ยบ่อยมดคืนสอดแกง
อุ้ย แม่นบ่
จ้า
กูนอนแม่นี่โลด
ไม่มือหรอกสิ
เอา
เฮาคือมีอ้อเบิ่งแต่ถุงน่ะ
อันไหน
กระโปรง
เป็นกระโปรงค่ะ
บ่
อ่า
บ้ากระโปรงแห้ง
อ้าวเอาแม่อีแม่เอาไว้ไปเต้น
โอ้กระโปรงให้หิบเอาออกมาเอาไปเต้นหมอลำนี่ปะโถโอ้ยเห็นอะไรช่างเอาไปไว้อยู่นะฮั่น
เอาเอาเรามาแล้วก็ไม่ได้เพิ่มเบิ่งหนูก็เอาไป
กระโปรงอืม
ขอบคุณ
ป้าดยาย
โอ้โห เออมามาเจอแล้วเฮ้อ
เบิ้งคอมันแน่อีนางเอ้ย
บ่เป็นหยังชอบโชว์แม่คือคือมือนี้บ่เห็นบ่อยู่ในติ๊กต็อกนะ
เย็นได้
เฮ้ยตบมานี่ชัดวะบ่เห็นบนไม่ในติ๊กต็อก
ป้าอันนี้แห้งโซหลังเลยนี่ยายนี่
โอ้ย
เครื่องแบบเลยอันนี้ มาโหลดยาย
อุ้ยอันนี้คือบางใช่วะ
สิเลิกกระโปรงเจ้านะเอ้ยมันไม่ได้เห็นกระโปรงเจ้าโตเลย
ชิเลออันนี้นะโอ้อันนี้สวยว่ะ
อันไง
อันนี้เสื้อดำนี่
นี่กระโปรงมันเป็นจะมันจะเป็นกระโปรงไอ้
อายายละ
มันจะเป็นเท่นของไอ้
เอาเสื้อดำไปใส่สิ
เกาหลี
เบิ่งเฮ้ยเสื้อดำนะเฮ้ย
จะเป็นเท่นเกาหลี
เฮ้ยเฮ้ย
มันดมกันอยู่
โอ้ยโอ้ยหนังอันตีจนว่า
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดเห็นแล้ว